ติ้งนองติ้งนองคลิปนี้เป็นคำขอบคุณค่ะ เพราะว่าส่งทั่วไทยผ้าไหมสุรินทร์ค่ะ ว้าวอำเภอวชิระบารมีจังหวัดพิจิตรค่ะ ไป search Google นะคะ แล้วเจอคลิปไกด์แพทจาก YouTube จึงได้เบอร์มา เพราะว่าบอกว่าเป็นถิ่นไม่ใช่ผ้าไหม คิดถึงผ้าไหมสุรินทร์เลยอยากได้ผ้าไหมสีพื้นแล้วก็ยกดอกไปนุ่งโจงกระเบนนะคะ ในช่วงเทศกาลสงกรานต์ขอบคุณที่สุดเลยค่ะ ที่คิดถึงจังหวัดสุรินทร์แล้วก็เลือกถูกช่องด้วยนะคะ เพราะว่าไกด์แพทเป็นคนสุรินทร์มีร้านพันธมิตรมากมายที่อำนวยความสะดวกให้คุณที่เดินทางมาตลาดนัดไม่ได้มาช้อปปิ้งออนไลน์กับไกด์แพทนะคะ คือผ้าไหมสีพื้นจะอยู่ที่ 2 เมตรนะคะ ราคา 1,000 บาท หรือว่าเมตรละ 500 บาทนะคะ ตอนนี้คือไกด์แพทคำนวณให้คือ 3 เมตรครึ่ง สามารถนุ่งโจงกระเบนได้นะคะท่านนี้ก็เลยสั่งเป็น 3 เมตรครึ่งคือ 3.5 นะคะ ก็จะคำนวณเป็นแล้วก็เป็นผ้าไหมยกดอกก็จะคำนวณเป็นราคาอยู่ที่ 1,400 บาท ก็คือเมตรละ 700 บาท เพราะฉะนั้นไม่ยากไม่ง่ายค่ะ ถ้าคุณผู้ชมจะซื้อ 3.5 ก็คือเมตรละสีพื้นก็คือเมตรละเท่าไหร่คะ500 ถ้าเป็นยกดอกก็คือ 3.5 คือเมตรละ 700 คือ 3.5 คูณ 700 นะคะ ก็จะเป็นราคา เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมสามารถซื้อเริ่มต้นที่ 2 เมตรขึ้นไปนะคะ เพราะว่าเป็นม้วนใหญ่ค่ะที่ร้านค้าพันธมิตรไกด์แพทอำนวยความสะดวกคุณผู้ชมอยากได้สีอะไร ทักหลังไมค์ไกด์แพทมาได้เลย เพราะว่าบางทีอาจจะไม่ได้ถ่ายให้คุณผู้ชมเห็นทุกสี เพราะว่ามันเยอะมากๆเลยจ้า เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมที่อยากได้ผ้าไหมสุรินทร์ผ้ายกดอก ผ้าสีพื้นสำหรับไปตัดชุดตัดกระโปรง ตัดแสกตัดอะไรก็ทักส่วนตัวมานะคะ เบอร์จะทิ้งไว้ใต้นี้ เพราะฉะนั้นร้อยสีพันลายผ้าไหมสุรินทร์นะคะ เป็นผ้าไหมสีพื้น ผ้าไหมยกดอกอยู่ที่ว่าคุณผู้ชมจะนำไปใส่สีอะไร เพราะว่าความชอบของคนเราไม่เหมือนกันไกด์แพทย์ให้คุณผู้ชมทักส่วนตัวนี่คือวิดีโอคอลคุยนะคะ ให้ชมภาพนิ่ง ภาพเคลื่อนไหว แล้วก็เลือกวิดีโอคอลคุยขนาดนี้ เพราะฉะนั้นถือว่าคุณผู้ชมเดินทางมาไม่ได้เนี่ยอำนวยความสะดวกมากที่สุดต้องช่องนี้เลยค่ะมัคคุเทศก์ตัวจริงเสียงจริงไม่มีโกง แล้วก็ไม่มีส่งผิดนะคะ เพราะว่ายืนยันการส่งของให้คุณผู้ชมเห็นเป็นคลิปก่อนส่งทุกผืนทุกท่านด้วยนะคะ ส่งมาทั่วไทยผืนนี้เช่นเดียวกันค่ะ ส่งบางกลวยจังหวัดนนทบุรีเห็นไหมคะว่าทุกผืนเขารอเจ้าของอยู่จ้า และต่อไปค่ะขอบคุณค่ะ จากจังหวัดกรุงเทพมหานครค่ะ ชอบสีเขียวค่ะ เอาไปเลยค่ะ ประตูวังค่ะ รอรับด้วยนะคะ ขอบคุณที่สุดเลยค่ะที่ชอบผ้าไหมสุรินทร์และก็ชอบสีเขียวเหนียวซับใส่แล้วรวยๆเฮงๆนะคะ และพื้นต่อไป ขอบคุณแฟนคลับจากอำเภอน้ำพอง จังหวัดขอนแก่นนะคะ บอกว่าอยากลองผ้าไหมอีสาน แถวอีสานใต้ยินดีเลยค่ะ จังหวัดสุรินทร์ค่ะ และผืนนี้ก็ประตูวังจากอำเภอบางเสาธง จังหวัดสมุทรปราการเลือกเองเลยจ้า ขอบคุณที่สุดเลยนะคะ เป็นสมาชิกที่เพื่อนๆซื้อไปฝากแล้วก็ท่านหนึ่งค่ะอำเภอมวกเหล็กจังหวัดสระบุรีค่ะ เหมาไปเลยค่ะ ผ้าไหมยกดอกสีสีสีลายนะคะ ขอบคุณที่สุดเลยค่ะ และแฟนคลับท่านนี้ค่ะ จากอำเภอมหาชัย จังหวัดสมุทรสาครค่ะโอ้ยคิดถึงมหาชัยจังเลย อยากไปอีกค่ะ เป็นอำเภอที่น่าเที่ยวมากๆเลยนะคะ นี่ค่ะส่งตรงถึงบ้านไปแล้วจ้า และอีกท่านหนึ่งค่ะอำเภอปทุมราชวงศาจังหวัดอำนาจเจริญคุณยายเป็นแฟนคลับซื้อกับไกด์แพทมาตลอดเลยค่ะ ขอบคุณที่สุดเลยค่ะเด้อ และก็ท่านนี้นะคะ ก็เป็นแฟนคลับแล้วก็รับชมเป็นประจำแฟนคลับจริงๆค่ะอำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ตค่ะ เป็นผ้าไหมยกดอกนะคะ ลายไข่กานะคะเขียวไข่กาแล้วก็สีอิฐค่ะ ขอบคุณที่สุดเช่นเดียวกันนะคะ และผืนต่อไปขอบคุณที่สุดค่ะ จากจังหวัดพระนครศรีอยุธยาอำเภอบางไทรค่ะ ผืนนี้รอเจ้าของนั้นมากเลย เห็นไหมคะ ทุกผืนไกด์แพทคิดว่ามีเจ้าของจ้า และผืนต่อไปค่ะ หมดแล้วค่ะ ขอบคุณที่สุดเลยค่ะ <laughs> ขอบคุณที่สุดทุกท่านนะคะ ที่ติดตามรับชมแล้วก็อุดหนุนผ้าไหมสุรินทร์กับไกด์แพททักส่วนตัวมาได้ต้องการผ้าไหมนอกเหนือจากสีที่โพสต์ไปสีพื้นหรือว่ายกดอกติดต่อมาได้เลยจ้าค่ะ 0812571709 0812571709 เซฟแล้วก็ add ไลน์มาเลยจ้ะอยากได้สีอะไรทักทายค่ะ